สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้ เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของ หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมครับ กับเหรียญรูปไข่ รุ่นเหนือเมฆโอ้โหปีสองห้าหกสี่นะครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างไม่เยอะนะครับ กล่องรายการรุ่นนี้จะเป็นกล่องสีขาวอย่างนี้นะครับ รุ่นนี้ใครมีลงยาเต็มพื้นเต็มก็เก็บให้ดีแล้วกันนะครับ รุ่นนี้ก็เดี๋ยวมาดูใบเลยเดี๋ยวมาดูเหรียญที่สวยก่อนใบรายการเนี่ยผมพยายามหาแล้วหาไม่เจอแต่กลุ่มเล่นหามีนะครับ แต่ใบรายการนี่จะหาลำบากนะครับ แต่จำนวนการจัดสร้างถ้าดูจากเลขคน number เนี่ยไม่เยอะนะนี่ครับตัวอย่างครับ อันนี้เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะเป็นเนื้อเงิน นะครับ นี่เนื้อเงินนะครับ ลงยาพื้นน้ำเงินขอบน้ำเงินโอ้โหเนื้อเงินครับหน้ากากทองคำข้างล่างก็จะเป็นเมฆกับมังกรนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอะไรครับนี่ด้านหลังก็ถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้ออื่นไม่มีตอกเนื้อนะถ้าเป็นเนื้อเงินก็ตอกงองูชัดเจนนี่ครับแล้วก็โค้ดพอพานดาวกระจายมีทุกเหรียญตำแหน่งเดียวกันด้วย ข้างในข้างหลังจะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับนี่อย่างนี้เลยนี่คือเหรียญรุ่น เหนือเมฆหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ด้านหลังจะมีเขียนอายุ อายุหนึ่งร้อยปีนะโอเคมาเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกันก่อนเหรียญจริงวันนี้ผมมีเนื้อบักก้านะครับ เนื้อบักก้าแล้วก็เนื้อทองทิพย์รวมถึงเนื้อทองแดงนี่เหรียญแรกครับ เป็นเนื้อบักก้านะครับ ลงยาจีวรพื้นแดงขอบม่วงครับโอ้โห มาดูความคมชัดนะ ข้างล่างเป็นมังกรกับเมฆใช่ไหมครับ อันนี้หน้าตาหลวงพ่อพัดนะโอ้โหลงยาแดงก็ถือว่าโอเคนะครับ ลงยาไม่เลอะไม่เลื่อนนะขอออกจากซีลเลยครับนี่ลงยาก็ อันนี้ขอบอันนี้เนื้อบักก้าโอ้โหเหมือนเนื้อว่าเนื้อเงินนะ เป็นเนื้อบักก้านะครับ ลงยาขอบอักขระเลขยันอยู่ขอบเหรียญเยอะเลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นยันพุทธซ้อนนะครับนี่ โค้ดพอดาวกระจายมีทุกเหรียญนะครับ โค้ดเลข run number เป็นโค้ดเลเซอร์นะครับ ถ้าโค้ดพอเป็นโค้ดตอกนะครับ ปีสองห้าหกสี่ เส้นสายยันคมชัดนะครับนี่คมชัดดี โอเค รุ่นนี้สร้างน้อยนะดูเลขนี้เจ็ดสิบห้าเลยนะครับ ดูเหรียญต่อไปก็เนื้อบักก้าเหมือนกันครับ เป็นเนื้อบักก้านะครับ ลงยา ขอบน้ำเงินหน้ากากทองแดงซาตินโอ้โห ดูงานหน้ากากเขาเป็นไงของงานหน้ากากก็ถือว่าโอเคนะ หน้ากากทองแดงซาตินด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ นี่เป็นเลขห้าห้าไหมครับ เลขน้อยหลักหมดเลย ต่อไปก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ครับ เนื้อทองทิพย์ขอบ แม้ลงยาพื้นจะไม่ค่อยมีนะครับนี่ลง หมายเลขเก้าศูนย์โอ้โหสร้างน้อย ผมว่าไม่ถึงร้อยหลังแน่เลยนะเนี่ยโอ้โหใครมีก็ใครมีข้อมูลก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะว่ามีข้อมูลยังไงนะครับ ผมพยายามหาอยู่นะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงเนาะลงยาจีวรนะครับพื้นน้ำเงินขอบน้ำเงินถ้าอย่างนี้เนื้อนวะน่าจะมีตอกนอหนูนะนี่เนื้อทองแดงหมายเลขหนึ่งสองห้าโอ้โห รุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ ถ้าใครชอบเหรียญแบบเหนือเมฆอย่างนี้ก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับสำหรับเหรียญ หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมรุ่นเหนือเมฆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงเฮงรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ